Hi Hi มีคนมาด้วย Hi คิดถึง คิดถึงกันไหม ตกใจเสียงแจ้งเตือน ขอโทษค่ะ มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วสินะ สวัสดี เปลี่ยนชุดไวจัง ใช่ เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เมื่อกี้ใส่ชุดแซมอยู่นะคะ คิดถึงมาก จริงหรือเปล่า วันนี้มาไวจัง มาไวหรอ Hi Hi คิดถึงแต่ยังทำงานอยู่ ยังไม่เลิกหรอจะห้าโมงแล้วนะ คิดถึง เราเอาผมอันนี้ออกก่อนดีไหม ผมเบล คิดถึงสุดพลัง อืม ก็คือว่านะคะทุกคน ขอเอาอันนี้มาวาง ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ก็สบายดี ไฮไฮ ช่วงนี้เป็น เอ่อ คิดถึงกันมุ้ย กันมุ้ยคือใครคะ อย่าให้รู้นะว่ากันมุ้ยคือใคร อย่า ฉันพากินข้าวอยู่ดูได้แบบเดียว <laughs> อวยพรวันเกิดให้ สุขสันต์วันเกิด นะ ก็คือว่านะคะ วันนี้เป็น วันพุธใช่ไหม ใช่ แล้วก็วันนี้เราก็ไม่มีเรียน แต่ว่า แต่ว่าเมื่อกี้เราก็ มีงานนิดหน่อยนะคะ เป็นไลฟ์ กับ เอ่อ ช่อง กับ เอ่อ ช่องสนุก ใช่ เมื่อกี้ งานยัง แกงไม่เลิกหรอ <laughs> จำชุดทูช็อตได้มุ้ย ชุดทูช็อตวาโลตะใช่ไหม จำได้อยู่ จำได้อยู่ แต่ว่า แต่ว่ามันก็ มันก็อยู่ไหนนะ <laughs> ยังไม่เลิกงานเลยแอบมาดูสาวมุ้ย <laughs> สาวมุ้ยที่ไหน <laughs> หมอดูทักเราว่าจะได้แฟนใส่เสื้อลาย เสื้อลายทางหรือเปล่า เสื้อลายทางเปล่า ทุกคนสบายดีไหม ไม่ได้เจอกันตั้งนาน มาไลฟ์ถึงกี่ทุ่มครับวันนี้ วันนี้ไม่ได้มาไลฟ์นานหรอกนะ เพราะว่า <laughs> ต้องไปทำงานต่อนะคะ <laughs> คิดถึง จริงหรือเปล่า ผมทรงนี้น่ารัก ผมทรงนี้นะคะ ก็เป็น ทรง โอ้โหแผ่นดินไหว เป็นทรงผมเซมบัสสึนะคะ แต่ว่าจริงๆมันจะต้องแบบ มันจะต้องลอนหน่อย แต่ว่า จริงๆเราก็แบบ ลอนไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลย ก็เลยออกมาแบบประมาณนี้ไปก่อนนะคะ ทรงแผ่นดินไหว <laughs> ทรงแผ่นดินไหว ทูช็อปวาโลตะไม่เลื่อนใช่ไหม อืม ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็น่าจะ แบบว่าอิงตามที่เขาประกาศล่าสุด แต่ว่าจะเลื่อนไหม อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ กทมหนาวเท่าเชียงใหม่มุ้ย จะบอกว่าวันนี้รู้สึกรู้สึกถึงแบบว่าความลมเย็นๆลมหนาว ก็แบบ เฮ้ย จะได้สัมผัสอากาศเย็นแล้วเหรอนี่ ทรงตัวไม่อยู่ <laughs> ทรงงาน <laughs> จบเมื่อกี้เลย เธอก็โผล่มานี่เลย ใช่ค่ะ เมื่อกี้จบปุ๊บเราก็ โผล่มานี่ต่อเลยนะคะ เพราะว่า เราแต่งหน้าแล้วทุกคนรู้ แฟนคลับรู้ว่าถ้าเราแต่งหน้าแล้วเราก็แบบแวบมานะคะ ใช่ เมื่อเช้าหลับสบายมาก ใช่ มามิ้งเราตีกลองเพลงพร่ำเพ้อ พอฟังได้ไหม วู้ สุดยอด แต่ว่า กลองเพลงพร่ำเพ้อก็ ไม่ค่อยยากนะ เพราะว่ามามิ้งแบบว่าพยายามทำให้มันแบบง่ายๆไว้ หวัดดีหวัดดี รีบไลฟ์รีบทำการบ้าน <laughs> ปวดหลังอ้าโอหน่อย ปวดหลังโอโอโอ <laughs> ก็คือนะคะ เดี๋ยวเราก็ พรุ่งนี้มี พรุ่งนี้มี present คาบตอนเช้า ใช่ พรุ่งนี้มี present งานคาบตอนเช้า แล้วก็ มีส่งงาน blah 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 ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหม ช่วงนี้ก็โอเคค่ะ แต่ว่างานมหาลัยมันจะหนักหนาหน่อยนะคะ ไม่หน่อยแต่ก็มากอยู่ แต่ก็ ก็นั่นแหละเราก็จะผ่านมันไปนะ จู้ๆนะวัยรุ่น เย้ งานเยอะเลยสิ ใช่ ชูชูวัยรุ่นรักษาสุขภาพด้วย เหมือนกันค่ะ หวัดดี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  ตอนครั้งที่แล้วว่าจะเล่าเรื่อง เอ็ม วี พร่ำเพ้อใช่ไหม ยังไม่ได้เล่าเลย แบบนึงนะคือแบบ เลื่อนเข้ามาหน่อยเดี๋ยวป่ะ โอเคปะก่อนนะ อย่างนี้เหรอ โอ เค ได้พักบ้างไหม ได้พักบ้างค่ะ แต่ก็ คือ ทุกครั้งที่แบบพักหรือว่างอ่ะ ก็จะ ก็จะแบบรู้สึกผิดว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่ไปทำ ทำไมเราไม่ไปปั่นงานต่ออะไรเงี้ย ใช่ ทุกครั้งเวลาพักมันก็จะมีความรู้สึกผิดนะคะ แต่จริงๆแล้ว นั้น เราก็จะต้องทำมันให้ได้นะคะ <laughs> โอเค ก็คือ อืม งาน ไม่ใช่งานอะไร พูดไม่รู้เรื่อง อู้ ช่วงนี้โยกไม่ค่อยได้ดูไลฟ์ ไม่ค่อยลืมชมเก่งมากทั้ง อินดี้แคมป์และ เอ อี เอ็น ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรเราก็ต้องพักผ่อน ใช่ ใช่ไหม เราก็ต้องพักผ่อนบ้าง ก็ต้องพักบ้างนะ ใจดีกับตัวเองเยอะๆ อืม ใครน่ะ <laughs> วัยรุ่นหาเวลาพัก ได้เลยทุกคน เดี๋ยวจะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะพักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะว่าทางเราก็ พักเยอะอยู่นะคะ จนรู้สึกผิดว่าเราควรจะลุกขึ้นมาทำงาน <laughs> ก็คือ ชอบทรงผมใน เอ อี เอ็น มาก เอ อี เอ็น pressure you know เอ อี เอ็น pressure ผูกพันนิรันดร์ นิรันดร์นิรันดร์ ก็คือ เอ่อ โอ้จะบอกเอ้ยอวดทุกคนก่อนก็คือ วันเกิดที่ผ่านมาใช่ป่ะก็คือแบบ ก็แบบมีคนอวยพรเยอะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ มีพี่เนยพี่เนย ดี เอ็ม มา Happy Birthday ด้วยพี่เนยน่ารักมาก แล้วก็ วันนั้นที่แบบ อืม ลงแบบว่า add to story ของตัวเองใช่ป่ะรูปพี่เนยพี่เนยก็แบบ เขียนมา เขียนมาบอกว่าอะไรนะอะไรสักอย่างรู้สึกแบบเสียอาการเลยอะแบบ เขียนมาว่าอะไรนะ เต้ามามิงของพี่เนยอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็แบบ แบบรู้สึกแบบเสียอาการมากตอนนั้นคือแบบว่าจะเป็นลมเลยทุกคน <laughs> ใช่พี่เนยหน้ายักษ์ เธอขิงเบอร์นิดนึงนิดนึงทุกคน <laughs> มายิงอวดหรอ ก็นิดนึงอะทุกคนเพราะว่าพี่เนยเขาน่ารักโอเคไหม <laughs> ขอนิยามผูกพันนิรันดร์มามิงกับแฟนคลับหน่อย มามิงกับแฟนคลับก็ ผูกพันนิรันดร์นะคะ มามิงก็จะ ตาม หลอกหลอนทุกคนไปนิรันดร์นะคะ <laughs> ไม่ใช่ ก็ ผูกพันกัน ตื่นเต้นอาจจะได้ two shot วาโลตาแนวจริงด้วยตอนแรกนึกว่าแบบจะได้ two shot เซลฟี่ก่อนแต่แบบ แต่กลายเป็นว่าเอ้ยเดี๋ยวจะได้ two shot วาโลตาก่อนก็แบบตื่นเต้น มีคนบอกว่าไปทำงานก่อนนะดูแลตัวเองเยอะๆโอเค bye bye นะตั้งใจทำงาน มีใครให้ของขวัญวันเกิดบ้างอ๋อมีหลายคนอยู่นะถ้า member ก็มี มีเอ่อแชมพูให้ ให้รองเท้า slipper ที่ใส่ในบ้าน ลายยีราฟก็คือแบบน่ารักถูกใจมากเพราะว่าแชมพูเห็นแบบว่า ช่วงหลัง มานี้เหมือนแบบว่ามามิงก็จะมีแบบเต่าทองกับยีราฟใช่ไหมที่เหมือนแบบว่าเป็น เป็นประจำตัวอะไรเงี้ยแล้วน้องก็เลยซื้อแบบว่า ซื้อ เอ่อเป็นลายยีราฟให้ก็แบบน่ารักมากตอนแรกที่เห็นก็คือแบบกรี๊ดเฮ้ยจำได้แล้วว่าอัด อัดแบบอัดวิดีโอตอนตอนแกะไว้ด้วยเดี๋ยวไว้อาจจะมา ตัดลงให้ทุกคนดูในในแอป I am เนี่ยแหละ ใช่ ใช่ก็คือแล้วก็มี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 พี่ลีนาพี่ลีนาก็ให้แบบเป็นเป็นแก้วลายดอกไม้แบบน่ารักมากแก้วน้ำลายดอกไม้แบบน่ารักมากๆจริงๆ แล้วก็เหมือนแบบเหมือนมีลายผีเสื้อกุ๊กกิ๊กด้วยน่ารักมากแล้วก็มีถุงเท้าแบบลายน่ารักน่ารักเลยพวกนี้แล้วก็ มีเจดาเจดาก็ให้เป็น เป็นเป็นเหมือนสร้อยกับต่างหูที่แบบ ว่าหูสวยมากแล้วก็มีเขียนแบบเป็นรูปเป็น เขียนเป็นอักษรตัวเอ็มแบบสวยมาก แล้วก็แล้วก็มี มีสีตาให้เป็นสติกเกอร์ลายแบบน่ารักมากน้องบอกว่าเห็นแล้วเห็นแล้วนึกถึงก็เลย ก็เลยส่งเป็นของขวัญวันเกิดให้แล้วก็ มี มีมี มีฟิลเตอร์คะนิงเออฟิลเตอร์ในไอจี จะเปลี่ยนชุดทูช็อตวาโลตะแต่ละรอบไหมครับแค่ถามไหม ทุกคนว่ายังไงอ่ะทุกคนว่า ทุกคนว่าเปลี่ยนไหมหรือว่าโอเคแล้วหรือว่ายังไง อ่าตอนนั้นที่จำได้มันก็จะมีชุด ชุดเอ่อที่ใส่งานไทเทนเอ๊ะงานจังเก้นชุดไทเทเนียมใช่ปะ แล้วก็มีชุดเดินป่าใช่ไหมแล้วก็มีชุด อะไรนะ เด็กส่งขนมปังปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> แล้วก็ มี แล้วแต่หญิงเลย อืมแล้วก็มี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 อะไรนะ มีชุดอะไรนะ อีเกิลปะแบบโกโกติกนิดนึงอะไรอย่างนี้ แล้วก็อะไรอีกนะทุกคน เดินป่าแคมปิ้งไปแล้วใช่ไหม อ๋อรอบเสื้อวันเกิดเออใช่อันนั้นเป็นรอบเสื้อวันเกิดนี่ของปีไหน อืม หรือว่าจะเปลี่ยน หรือว่ารอบรอบชุดเสื้อวันเกิดจะเปลี่ยนดีอะ แล้วมามิงให้ของขวัญตัวเองเลยยัง อืม ยังหรอกเดี๋ยวไว้เจอสิ่งที่ชอบก็จะ ก็จะซื้อ คุณพ่อคุณแม่ให้ของขวัญอะไรแม่ให้ของแม่ให้กระเป๋าเป้ลายเต่าทองน่ารักมากแม่แบบแม่ส่งคือตอนนั้นอยู่เชียงใหม่ใช่ป่ะแล้วก็แม่ส่งพัสดุมาให้เลยเป็นเป็นของขวัญวันเกิดเป็น เป้ลายเต่าทองน่ารัก อ๋อ แล้วก็ชุดวาโลตะ ชุด ชุดทูช็อต มีไอ้นี่ด้วยนี่ ชุด ชุด อะไรนะ ชุดพี่มาร์กอะ ใน เอ็ม วี Melon ใช่ปะทุกคน ทุกคนว่ายังเอาอยู่ไหมหรือว่าเปลี่ยน แต่จริงๆฉันแค่อยากเจอเธออะชุดอะไรก็ได้อ๋อย อยากเห็นเป้เลยไว้มาอวดให้ดูหน่อย ได้เลย อวดเป้เต่าทองหน่อย เป้เต่าทองอยู่ข้างล่างค่ะ เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้อวดนะ อ๋อ นี่ไง นับเป็นของขวัญวันเกิดตัวเองไหม ไปทำเล็บมา น่ารักมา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 ก คือปกติอะก็ แบบไม่ค่อยช่วงหลังแบบไม่ค่อยได้แบบไปทำเล็บน่ารักน่ารักเลย แล้วก็แบบไม่ได้มีเวลาว่างมาแบบเพ้นเล็บน่ารักน่ารักให้ตัวเอง ก็เลยแบบว่า แบบว่าถือเป็นของขวัญให้ตัวเองไปทำเล็บกุ๊กกิ๊กน่ารัก ทุกคนดูมี มีลายเต่าทองด้วย ม้วนผมแล้วหนึ่ง ม้วนผมแป๊บ ม้วนผมแป๊บ ก็คือ เอ่อ ไปทำเป็นแบบ พอดีว่าอยาก อยากไปร้านนี้ตั้งนานแล้ว แบบเป็น เป็นร้านเพื่อนของพี่สาว ก็เลยแบบเออ ไปทำนิดนึง ขอดูใกล้ๆได้เลย นี่มันแบบเป็นนูนๆด้วยนะทุกคน นี่ มีเต่าทองด้วย ถ่ายลงให้ดูชัดๆหน่อย ได้ เดี๋ยวไว้ถ่ายลงให้ดู มันกุ้งกิ้งน่ารักมากทุกคนดูดิ อ๋อ เธอใส่ชุดยีราฟมาทูช็อตเลย โอ้โห มิวสิกบอกอินดี้แคมป์เก่งมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไหนๆยกนิ้วข้าง นางข้างซ้ายมาดูสิ อืม ร้ายมาก ร้ายมาก รูปอะไรมั่ง เล็บเหรอ เออก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นติดรูปหัวใจกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แล้วก็มีแบบกรอบ แล้วก็ แล้วก็จะเป็นแค่ไล่สี แล้วก็จะมี มีเต่าทองนะคะ แล้วก็จะเป็น เป็นหัวใจนูนแบบนี้ แล้วก็มีดอกไม้ข้างใน แล้วก็เป็นสีสี แล้วก็ข้างนี้ก็จะมี มีดอกไม้ มีนูนๆอย่างนี้ แล้วก็ผีเสื้อน่ารักมาก แล้วก็เป็นนี้ ถ้าเธอใส่ชุดยีราฟเราจะใส่ชุดสิงโต โห ยีราฟ ยีราฟจะกลัวสิงโตไหม บอลลูนบังอ๋อขอโทษค่ะ เดี๋ยวไว้ถ่ายให้ดูนะ ซี เอฟ นิ้วเต่าทองค่ะ ขายไหม ซี เอฟ นิ้วเต่าทอง จะใส่ชุดมะเขือเทศไปถ่ายกับมามิงชุดไหนโอ้ชุดมะเขือเทศก็น่ารักนะ ทุกคนว่าเราควรเปลี่ยนไหม แต่แบบ แต่ทุกคนก็แบบซื้อบัตรไปแล้ว แบบว่าอาจจะอยากถ่ายกับชุดที่แบบนั้นๆไปแล้วหรือเปล่า แบบอาจจะแบบเตรียมชุดนั้นๆไปแล้วหรือเปล่า ก็เลย คิดว่า คิดว่าถ้าเปลี่ยนจะไม่สะดวกทุกคนหรือเปล่า ใครกลัวไม่รู้แต่พี่กลัวเธอไม่รัก อ๋อ ยา <laughs> อืม เราไปพร่ำเพ้อกับคอนเสิร์ตที่มีหนูเป็นเจ้าของคอนเสิร์ต โอ้ พูดแล้วดูตื่นเต้นมาก <laughs> เปลี่ยนก็ต้องคิดใหม่ ถ้าไม่เปลี่ยนก็สะดวกดีแล้วแต่ ชุดไหนก็ได้ ยังไงก็ไปหาทั้งสองงาน อ๋อ ลายเต่าทองกับผีเสื้อน่ารักมาก จริง น่ารักมาก โอเค เอาตรงๆจะไม่ได้แล้วว่าเลือกรอบชุดไหนไป โอเค บางคนก็คือแบบว่าก็เหมือนแบบว่าก็แค่อยากถ่ายด้วยใช่ไหมคะ แบบ แบบไม่ได้ ไม่ได้อันนี้เรื่องชุด แต่ว่า เชียงใหม่อาจจะไม่ได้ไปนะคะ พี่ส่งคนอื่นไปถ่ายแทน ส่งไปถ่ายแทนได้ด้วยหรอ รอ Dance Practice ของเพลงพร่ำเพ้อ เดี๋ยวนะ เพลงพร่ำเพ้อมี Dance Practice ด้วยหรอ จะไปถ่ายทุกชุดให้เบื่อหน้ากันไปเลย ได้เลย เดี๋ยวจะรอเจอเลย <laughs> Dance Practice เอ อี เอ็น ชอบลายเต้นมามิงมากพัฒนาขึ้นมาก โอ้ยขอบคุณค่ะ ก็ ก็ยังไม่ได้เต้นสวยขนาดนั้น แต่ก็ แต่ก็แบบว่า อืม ก็แบบทำให้ดีที่สุด ถ้าเธอเอฟชุดใหม่มาเยอะ เอาชุดที่ชอบได้เลย อืม <laughs> รู้ได้ไง ไม่ได้เอฟชุดใหม่อะไรเลย มีชุดยีราฟจะถ่ายกับชุดไหนได้งะ ยีราฟก็ต้องถ่ายกับ กับแคมปิ้งไง แบบไปแคมปิ้งแล้วก็เจอยีราฟ <laughs> ล้อเล่นก็ได้หมดนะ ถ้าถ่ายกับชุดไทเทเนียมก็จะเป็น ยีราฟบนดาวอังคาร <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เพลงเหมยภูมิงเมื่อไหร่จะมี เอ็ม วี โห ทุกคน คือ เราแบบว่าเราต้องเตรียมตัวก่อนนะคะอะไรอย่างนี้เหมยภูมิงสำหรับซิงเกิลใหม่ของเหมยภูมิงนะคะ <laughs> ยีราฟโทมาโต้ยีราฟโทมาโต้ น้องจีราฟ ใช่น้องจีราฟ เอาโมโม่มาถ่ายด้วยไหม ต้องเอามาอยู่แล้ว โมโม่ต้องมาอยู่แล้ว อยากไปจับมือกับนิ้งมากกว่าเราจะได้คุยกันนานๆได้ค่ะได้เลย ไลฟ์ Shopee อาการเป็นไง ก็โอเคนะ <laughs> ลืมเล่า เอ็ม วี ปะใช่ค่ะ ไม่ลืมแต่ว่ายังไม่ได้เล่าเลย ถ้าพี่ให้คนถ่ายแทนใส่หน้ากาก พี่มามินจะขำปะ ได้เหรอ อยากถ่ายกับมือแรงเดี๋ยวใส่ยูกาตะอ้อ น่ารัก ชุดยูกาตะน่าสนใจมากกับแบบว่า คิดว่า แบบว่าต้องมีสักครั้งที่จะเอาจะแบบใส่ชุดยูกาตะ ถ่ายรูป two shot อะไรอย่างนี้ ดูออกได้เหรอว่าเมอแรงใส่ใส่เสื้อชุดยูกาตะ คือแบบดูไปดูมาเหมือนเหมือนแบบใส่เสื้อฮาวายเลย หน้าม้ายาวไปแล้วนะ ใช่หน้าม้ายาวมาก แม่ก็บอกให้ตัดอยู่แต่ว่าแบบยัง วันวันก่อนก็แบบเล็มไปแล้วอะแต่ก็แบบ ยังยาวอยู่เลย โยกาตะทวินเทล น่าจะเข้าดีนะ น่ารักเนาะ ก็คือโอเคเราจะมาเล่าถึงเรื่อง เอ็ม วี พร่ำเพ้อกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะลืมแล้วก็ แล้วก็พูดเรื่องอื่นอีกแล้วนะคะ <laughs> ก็คือ เอ่อ แป๊บนึงนะ ขอ ขอเลือกเพลง